บาทขึ้นไป รับฟรี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการผู้นำทำจริงนะครับมาเจอกันช่วงบ่ายของวันพฤหัสบดีที่ สี่ เมษายนนะครับ
ครับ
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่เขาบอกว่าจะเป็นวันที่อากาศร้อนมากๆนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นวันที่คนไทยจะใช้ไฟเยอะนะครับแล้วก็พม่าก็จะตัดการใช้แก๊สจากเรา
ครับ วันที่สี่
อ่านะครับก็จะจะเริ่มนะครับวันที่ห้านะฮะ
นะฮะวันที่วันที่ห้านะครับพรุ่งนี้นะครับครับ แต่ว่าก็เป็นวัน
อ่าก็จะต้องเตรียมตัวนะครับ
วันสุดท้ายของการหยุดงานของใครหลายๆคนด้วยคุณเฉลียวได้หยุดไหมฮะวันเสาร์อาทิตย์นี้
อืม ทำไมทำไมต้องวันสุดท้ายอ่ะวันเสาร์ยังทำงานอยู่
อ้าววันเสาร์ก็ยังทำงานใช่ไหม
เออวันเสาร์ยังทำงานอยู่
อืม
เออจะไปหยุดรีบหยุดไปไหน
ไม่หลายคนหลายบริษัทหยุดไง บางบริษัทหยุดตั้งแต่วันเสาร์
จะรีบหยุดไปไหน
แล้ววันจันทร์หน้าก็หยุดอีกใช่ปะล่ะ
อย่าอย่าอย่ารีบคิดว่าหยุดเราคิดว่าเออเราจะทำงานยังไง
วันหยุดหยุดยาวต่อเนื่องนะฮะ ครับ
เอออย่าคิดว่าเออพรุ่งนี้เราจะหยุดยิ่งรายการยิ่งการเมืองท้องถิ่นนี่นะฮะ
อืมอืม
ยิ่งการเมืองท้องถิ่นในช่วงช่วงวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย
ครับ
คนเนี่ยจะแห่กันกลับไป คนเนี่ยจากกรุงเทพเนี่ยหยุดสามวัน
อืม ครับ
คนเนี่ยจะออกจากกรุงเทพแล้วก็ไปกลับไปบ้านผู้นำท้องถิ่นต้องอยู่ในพื้นที่ดูแลคนที่จะกลับไป
อืม
อืมบางคนอาจจะไม่กลับไปช่วงสงกรานต์อาจจะกลับไปช่วงนี้
กลับก่อน
อ่าช่วงวันที่ห้าหกเจ็ด
ครับ
อ่าช่วงนี้แปดห้าหกเจ็ดแปดในช่วงนี้อาจจะกลับบ้าน
อื
อ่าไปเชงเม้งไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทำบุญนะก็จะไปเจอกันช่วงนี้นะฮะ
ม ครับ ครับ <chuckles>
อ้าวมาว่ากันด้วยเรื่องของข่าวการเมืองท้องถิ่นนะครับเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับไปที่จังหวัดตรังก่อนนะฮะ
ครับ อาอันนี้จัง
จังหวัดตรังตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีงานเรื่องของยางพารา
วันยางพาราใช่ไหมฮะ
วันยางพารานะครับเป็นเป็นวันที่เขาจัดขึ้นมาต่อเนื่องหลายปีแล้วนะครับก็กำลังจัดมาจัดตั้งแต่วันที่สองแล้วล่ะนะฮะ
ครับ อืม จน สองถึงสิบสามเมษายนนี้นะครับ
อืมครับ
เป็นวันยางพารานะฮะซึ่งก็ในจังหวัดตรังเองเนี่ย
อืมครับ
ก็มันมีเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจในส่วนของยางพาราใช่ไหมฮะ
อืมไม่ที่สำคัญก็คือว่าพระยารัศดานะครับได้เอายางพารามาจากเมืองนอกเนี่ยมาปลูกที่นี่เป็นแห่งแรก
อืม อืมครับครับ
อืมเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับพระยารัศดาเอายางพารามาปลูกทุกวันนี้ยางพาราต้นนี้ก็ยังอยู่นะฮะ
ครับ
ยังอยู่แล้วก็เขามีการจัดงานรำลึกถึงพระยารัศดาเนี่ยประจำนะหลายหลายปีต่อเนื่องกันมาแต่ว่าที่กำลังจะพูดถึงวันนี้นะครับก็คือนายกเทศมนตรีเทศบาลนครตรังคนใหม่เนี่ยนะครับคุณอภิชิตวิโนไทยนะฮะ
อืม ครับ
เพิ่งจะได้รับเลือกมาก็สักยังไม่ถึงปี
อืม
ยังไม่ถึงปีก็ทำกิจกรรมโน่นนี่สารพัดนะครับรวมทั้งเรื่องของการจัดงานวันยางพาราด้วยนะฮะ
ครับ อืม นี่แหละครับ คุณอภิชิตเนี่ยก็เห็นว่าคือในพื้นที่จังหวัดตรังเนี่ยนะครับมันมีรถตุ๊กตุ๊กหัวกบใช่ไหมคุณเฉลียว
ครับ เคยคุณเคยเห็นหรือเปล่าผมเนี่ยรู้
ผมไม่เคยเห็น
ผมเออผมเนี่ยรู้แล้วก็ผมก็รู้จักนะครับที่จังหวัดตรังนะครับมีตุ๊กตุ๊กเนี่ยเขาเรียกตุ๊กตุ๊กหัวกบนะฮะ
<laughs> ครับ อืม ครับ
แต่ว่ามีคนที่ยังยึดเป็นอาชีพนี้เนี่ยเข้าใจว่าถ้าคิดว่าจะหารายได้เนี่ยก็คงจะไม่พอกับการยังชีพนะฮะแต่ว่ายังประกอบอาชีพเพราะว่าโดยใจรักและก็มีความผูกพันกับอาชีพนี้มายาวนานนะครับ
อืม ครับเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆในตอนนี้คือมันมีรถคันแรกออกมา
อืม ครับ
คนส่วนมากก็ขับรถตัวเองกัน
อืม ก็นี่แหละก็บอกว่าพอมีโครงการรถคันแรกขึ้นมาคนก็ไปซื้อรถคนไปซื้อรถมาแล้วก็
นะฮะ อืม
มาใช้บริการรถตุ๊กตุ๊กหัวกบเนี่ยน้อยลง
ครับ
น้อยลงทำให้คนที่ประกอบอาชีพนี้ได้บอกเอ๊ะเราจะทำอาชีพนี้ต่อไปหรือเปล่านะครับ
ครับ ส่วนตุ๊ก
อืม
ๆ ที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตรังเขาบอกตอนนี้มีอยู่ประมาณ
ครับ
ร้อย กว่าคนเอง
อืมก็มีร้อยกว่าคันนะครับที่ยังขับให้บนอย่างนี้นะเห็นไหมนี่คือรถตุ๊กตุ๊กหัวกบนะฮะไม่เหมือนกับ
นะครับร้อยกว่าคัน ครับ อืมอ๋อนี่คือรถตุ๊ก ๆหัวกบ แตกต่างกับรถตุ๊ก ๆ ของกรุงเทพมหานครนะครับ
ไม่เหมือนกับในกรุงเทพนะครับนี่เป็นรถตุ๊กตุ๊กแบบหัวกบนะครับ
อืม ครับ
อ่าทีนี้ก็กลัวว่าเอ๊ะถ้าปล่อยไว้นานๆอย่างนี้เนี่ยรถตุ๊กตุ๊กหัวกบเนี่ยก็จะหายไปแล้วคนที่คนบางคนก็มาขอซื้อขอซื้อเนี่ยไม่ใช่ซื้อไปทำอะไรบางคนก็ไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกของตัวเอง
อื ม เพราะมันจะ เดี๋ยวมันจะไม่มีแล้ว
อ่ามันไม่ได้ใช้นะครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับทางนายกเทศมนตรีนะครับคุณอภิชิตวิโนไทยนะครับได้ เชิญชวนคนที่ขับรถตุ๊กๆอยู่เนี่ยนะครับมาพูดคุยกันว่าคุณมีปัญหาอะไร
อืม ครับ
มีปัญหาอะไรและต้องการที่จะให้ช่วยเหลืออะไรนะครับ
อืม เนี่ยเขามีปัญหาแน่นอนเพราะว่าอย่าง
อืมครับ
อย่างคุณณรงค์ รักขิตเนี่ยนะครับ คุณลุงเนี่ยอายุ
อืม
หกสิบ ปี ขับรถตุ๊ก ๆ สามล้อหัวกบนี่แหละ
ครับ
เขาบอกว่าปกติเนี่ย คือเมื่อก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีรถคันแรก หรือว่าเมื่อก่อนหน้านี้ที่ยังไม่เจริญเนี่ย
อืม
ก็คือเขาหารายได้เนี่ย ห้าหกร้อย บาทต่อวันนะครับ แต่พอมาถึงทุกวันนี้นี่
อืมครับ
สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทก็ยังจะไม่ถึงแล้ว
รายได้ลดลง
นะครับ
รายได้ลดลงนะครับอ่าแล้วก็นี่นะฮะค่าครองชีพก็สูงขึ้น
อืม ครับ
ทำท่าว่าจะอยู่ไม่ได้เนี่ยนะครับอ่าก็
ครับ นี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นปัญหา
ก็บอกว่านี่แหละดีแล้วที่ทางเทศบาลยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือ
ครับ
คนที่ประกอบอาชีพขับรถตุ๊กตุ๊กหัวกบนี่นะฮะ
อืม
ล่าสุดนี่นะครับก็คือทางนายกเทศมนตรีคุณอภิชิตวิโนไทยบอกว่ารู้สึกเห็นใจคนที่ประกอบอาชีพขับรถตุ๊กตุ๊กนะฮะ
อืม
อ่าแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยก็ให้ไปเสนอปัญหาไปเสนอความเดือดร้อนมาว่ามีความเดือดร้อนอะไรให้ไปรวมกลุ่มกัน
ครับ
ไปรวมกลุ่มกันแล้วก็พูดคุยกันในวงก่อนนะครับ
ครับ
แล้วทางเทศบาลเนี่ยก็จะจัดตั้งงบประมาณเข้าไปสนับสนุนช่วยเหลืออาจจะใช้รถตุ๊กๆเนี่ยเป็นรถที่ตระเวนส่งนักท่องเที่ยวชมทั่วเมืองชมเมืองตรัง
อืม อื
อืมอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนี่นะฮะงานแรกก็เริ่มที่งานนี้ก่อนนะครับให้ผู้ขับรถตุ๊กๆหัวกบนี่นะครับรับส่งผู้คนไปที่งานยางพารา
ม ครับ งาน โอ
อืมนะครับ
้ ให้ คือรับส่งผู้คนจากสถานขนส่ง
อืม
หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยครับไปที่งานนะครับ
ครับ อืม
ง งาน หนึ่งร้อย ปี พระรัศ
ครับ
รัศดาบิดาแห่งยางพาราไทยเนี่ยซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่
อืม
ส สองถึงสิบสาม เมษายนนี้นะครับที่ลานเรือพระนะครับ
ครับ
สนามกีฬาทุ่งแจ้ง
ครับ
ก็เป็นงานแรก เป็นโครงการแรกที่ทางเทศบาลเนี่ยยื่นมือให้การช่วยเหลือนะครับ
อืมครับนะฮะนี่นะฮะคือกลัวอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยอย่างแถวจังหวัดนนทบุรีที่เคยมีรถประจำจังหวัดอยู่เนี่ยนะครับรถเหล่านี้ก็หายากแล้ว
อืม ครับ
มารถหายากแล้วหรือว่าบางพื้นที่เคยมีสามล้อถีบนนทบุรีก็มีสามล้อถีบนะฮะ
ครับ
นนทบุรีเป็นสามล้อสามล้อถีบถีบแบบที่คนถีบอยู่ข้างหน้านะฮะ
อืม
คนถีบอยู่ข้างหน้าแล้วก็ผู้โดยสารนี่อยู่ข้างหลังนะฮะ
ครับๆ
หรือว่าที่จังหวัดสงขลาก็มีมีรถถีบรถถีบรับจ้างเป็นสามล้อสามล้อถีบนะฮะแต่ว่าที่สงขลาเนี่ยจะเป็นคนถีบเนี่ยจะอยู่นั่งด้านข้าง
อืม ครับ
ผู้โดยสารนั่งนั่งอยู่เคียงเคียงกันอยู่นะฮะ
คล้าย ๆซาเล้งเหรอครับ?
อ่าก็ก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันรูปแบบมันจะมันจะต่างกันนะครับอ่าสามล้อแต่ละพื้นที่เนี่ยก็ก็แตกต่างกันนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดไปนะครับ
อืมพอคุณเฉลียวพูดถึงสามล้อถีบเนี่ย
อืม
ผมนึกได้อยู่ที่หนึ่งคุณเฉลียวในกรุงเทพของเรายังมีอยู่
ครับ อืม ครับ
คือซอยวัดด่านเนี่ยเยอะมากนะสามล้อถีบเนี่ยใกล้สำโรงนี่เอง
อ๋อซอยวัดด่านใช่ไหม อ่าฮะ
อา
อันนั้นไม่ใช่กรุงเทพแล้วมันสมุทรปราการนะซอยวัดด่านสมุทรปราการ
สมุทรปราการ ก็อยู่ในเมืองกรุงเทพนะฮะ
มันต้องแยกเดี๋ยวเดี๋ยวนับจังหวัดไม่ถูกนะ
กรุงเทพและปริมณฑล นะ <chuckles> ครับ
เออนะครับนี่นะก็ช่วยกันรักษาดูแลนะครับบางเรื่องมันก็เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นเมืองนะครับ
อืม
มาที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับอันนี้เป็นความเดือดร้อนของคุณยายคนหนึ่งนะครับอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะฮะ
ครับ อืม
เขาบอกว่าถูกอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับอดีตผู้ใหญ่บ้านรังแก
รังแกเรื่องของที่ดินนะฮะ
รังแกนะครับเป็นอดีตอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับเพิ่งจะพ้นจากตำแหน่งไปไม่นานรังแกในสมัยที่เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่นะครับ
ครับ ครับรังแกตั้งแต่เป็นสมัยผู้ใหญ่บ้านแล้ว ก็คือคุณยายคนนี้นะครับ
อืมครับ
คุณยายสังวาลย์ อินจันทร์เนี่ยอายุเจ็ดสิบห้า
อืม
ปี ก็บอกว่า คือพื้นที่ของเขาเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ตำบลดงขี้เหล็กนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
นี่ฮะคุณยายครับ อืม ครับ
นะครับ คุณยายบอกว่าคือพื้นที่ของคุณยายเนี่ย
อืม
คือทำกินมาต้งแต่บรรพบุรุษอ่ะ
คัรับ
แต่พอไปไปมาๆเนี่ยถูกทาง
อืม เป็นมรดกเป็นมรดกตกทอดมาจนถึงมาถึงรุ่นของคุณยายนะครับทำหมากินกันมาเป็นร้อยสองร้อยปีนะครับ
หน่วยงานรัฐเนี่ย อืม ครับ อืม
แล้วก็นี่แหละคุณยายก็ทำหมากินอยู่กับที่ดินแปลงนี้นะครับแต่ว่ามาถึงช่วงหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะให้มีการพิสูจน์สิทธิ์คุณยายมีเอกสารสิทธิ์เป็น
ครับ นสสามครับ
นสสามด้วยนะครับแต่ว่าช่วงหนึ่งก็อยากจะออกเป็นโฉนดให้ออกเป็นโฉนดให้นะครับคุณยายก็ไปไปยื่นขอโฉนด
อืม ครับ
ยื่นขอออกโฉนดแต่ว่ามีคนไปร้องค้านนะครับคนร้องค้านก็ไม่ใช่ใครแล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน
คุณสมปองว่องไวเนี่ย
คุณสมปองว่องไวนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน
คือเคยเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะ แต่ตอนนี้เป็นอดีตไปแล้ว
ก็สอบตกไปนะครับ
อ่า
ก็ก็เกษียณนะครับเกษียณไปแล้วนะครับตอนนี้เลือกตั้งใหม่นะฮะ
ครับ อืม
นี่แหละเขาร้องค้านบอกว่าที่ดินที่คุณยายครอบครองอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นที่ดินบอกว่าเป็น
ครับ หนองน้ำสาธารณะ
หนองน้ำสาธารณะนะครับ
อืม
แต่ว่าได้มีการพิสูจน์ในระยะต่อมาว่าพื้นที่ดินตรงนี้ไม่ใช่ที่ดินที่เป็นหนองน้ำ
ครับ ครับ
อืมแต่ว่าถูกผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ยซึ่งเป็นอดีตไปแล้วเนี่ยกลั่นแกล้ง
อืมกลั่นแกล้งมาตั้งแต่ปีไหนให้คุณเฉลียวสองพันห้าร้อยห้าสิบ
อืมนะกลั่นแกล้ง อืม กัน
ใช่ไหมครับ
อ่าคุณยายบอกว่าที่โดนอ่าที่โดนกลั่นแกล้งเนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยมีคะแนนเสียงอยู่หลายเสียง
อืม
อ่าแล้วก็ในการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยครอบครัวของคุณยายเนี่ยไม่ได้ไปเลือกอ่าผู้ใหญ่บ้านคนนี้
ครับ อ๋อ
อืมก็เลยตามมากลั่นแกล้งกันนะครับอืมตามมากลั่นแกล้งกันนี่แหละจนเป็นที่ร้องเรียนร้องทุกข์กันอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
เห็นบอกว่าร้องกันมาหลายขั้นหลายตอนด้วยกันนะครับร้องกันมาหลายขั้นหลายตอนร้องจน
อืม ร้องมาสามครั้งแล้วเนี่ย
อ่า ร้องจนกระทั่งมีการไปตรวจสอบแล้วก็มีหลักฐานพิสูจน์ยืนยันได้ว่าที่ดินแปลงนี้ไม่ได้เป็นหนองน้ำสาธารณะเป็นที่ดินที่ทำหมากินกันอยู่
<chuckles> ครับ อืม ครับครับนี่แหละฮะ คือจากการตรวจสอบของที่ดิน ตรวจสอบที่ดินของคณะกรรมการการบุกรุกที่ดินของรัฐหรือว่ากบรเนี่ย
อืม ครับ
คือเขาก็บอกว่าภาพถ่ายทางดาวเทียมเนี่ยนะมันก็ไม่ได้เป็นหนองน้ำอะไรนะฮะเป็นที่นาทำกินนี่แหละ
อืมครับ อืมนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นได้รับการยืนยันจากผู้ใหญ่บ้านคนใหม่นะครับคุณไพศาลมาลัยนะฮะที่ได้รับการเลือกตั้งมาแทนคุณสมปองบงไวยเนี่ยนะครับ
นะฮะ อืม ครับ
ก็ไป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 ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ยืนยันนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ย
อืม
ไม่ใช่เป็นหนองน้ำสาธารณะนะครับนะฮะนี่นะ
เป็นหนองน้ำสาธารณะ ครับ เป็นที่ดินทำกินของคุณยาย
แล้วก็ อืม
ซึ่งทำกินมาแล้ว
ครับ
จากสืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะฮะรุ่นสู่รุ่น
อืม ครับ แล้วก็นี่ฮะคุณยายก็ไปพยายามที่จะไปขอรังวัดแล้วก็ขอออกโฉนดนะครับ
ครับ
อดีตผู้ใหญ่บ้านคนนี้ก็ตามราวีไม่จบไม่สิ้นนะครับ
อันนี้คือล่าสุดนะคุณเฉลียว
อืมล่าสุดยังไปร้องเรียนอีกนะฮะ
ครับคือคุณยายคนนี้เขาก็ไปร้องคุณยายสังวานเนี่ยคือไปร้องเพื่อที่จะขอรังวัดให้เป็นเอกสารชัดเจนเลยแต่ว่าทางผู้ใหญ่อดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะฮะก็คือคุณสมปองเนี่ยก็ยังตามไปบอกว่า
อืม ครับ อืม ครับ อืม
เนี่ยคือคุณสมปองไปไปไปตัดหน้าเขาอะไปคุยกับทางอบต
ครับ อืม ครับ
นะฮะซึ่งคุณสมปองก็มีฐานอยู่ในอบตอยู่แล้ว
อืมนะฮะนี่นะครับก็มีปัญหากันอยู่นะครับล่าสุดก็คือทางคุณยายก็มาร้องกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ใช่ไหมฮะ ครับ
แล้วก็บอกว่านี่คือที่พึ่งสุดท้ายแล้วนะครับที่จะมาร้องเรียนกับทางผู้ว่าให้ช่วยเหลือเรื่องนี้หน่อยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็บอกว่าถ้าหากว่ายังไม่ได้ผลอีกนะครับก็จะร้องเรียนกับสื่อมวลชนแล้วก็จะร้องเรียนไปยังกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ
อืม
หรือไม่ก็อาจจะยื่นฟ้องศาลปกครองนะครับนี่ฮะ
ครับ <chuckles> น่าสงสารคุณยายนะคุณยายร้องเรียนมาเป็นรอบที่สามแล้วเนี่ย
ครับ อืมครับ
อ่า
อ่าฮะร้องเรียนกันมานะครับก็ยังมีปัญหาคาราคาซังกันอยู่ไม่จบนะฮะ
ครับ
ไปร้องเรียนกับทางผู้ว่าแล้วนะครับผู้ว่าเป็นผู้หญิงนะครับช่วยดูแลหน่อยนะฮะ
ผู้ว่าจิตราพรหมชุติมาใช่ไหมฮะครับ
ครับอืม ใช่ฮะครับนี่นะเรื่องของความทุกข์ร้อนของชาวบ้านนะครับก็นำมาบอกกล่าวกันนะฮะ
ครับ
มาทิ้งเรื่องอีกเรื่องกันแล้วกันนะครับเรื่องของพรรคการเมืองนะครับก็เชื่อมโยงกับเรื่องของท้องถิ่นนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับมีการประชุม
อืม ครับ
คณะผู้ก่อการเรียกว่าคณะผู้ก่อการนะครับก็คือจะตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมาพรรคหนึ่งเรียกว่าพรรคท้องถิ่นไทย
ครับ พรรคท้องถิ่นไทยนี้ก็คือดำเนินการเกี่ยวกับในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นเลยหรือเปล่าฮะ
อืมครับ ก็เป็นจะมาเล่นการเมืองใหญ่แต่ว่าดำเนินการจัดตั้งโดยคนที่อยู่ในท้องถิ่น
อ
อ่านะคนืที่ที่อยู่ในท้องถิ่นตอนนี้เนี่ย
ม ครับ
บุคลากรของคนที่อยู่ในท้องถิ่นตอนนี้เนี่ยมีมากกว่าตำรวจนะฮะ
ครับครับ
อ่าตำรวจเนี่ยทั่วประเทศมีประมาณ สามแสนคนแต่เขาบอกว่าคนที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยมีไม่น้อยกว่า
อืม
ห้าหก แสนคน
อื
อ่าเพราะว่าหนึ่งมีทั้งนายกอบต
ม ครับ
มีรองนายกอบตมีสมาชิกอบตนะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ยังมีพนักงานที่ข้าราชการที่อยู่ในอบตอีกนะฮะ
ครับ
นั้นตำบลหนึ่งเนี่ยก็จะมีคนที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่า สี่ห้าสิบ คน
โอ้
ตำบลหนึ่งไม่น้อยกว่า สี่ห้าสิบ คนนะครับ
ครับครับ
แต่ว่าถ้าเป็นตำรวจเนี่ยนะครับตำรวจหนึ่งเนี่ยอำเภอหนึ่งเนี่ยก็มีสักร้อยคน
อืม
มีประมาณสักร้อยคนเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคนที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยมีเยอะมากนะครับ
ครับ อืม
ก็มีความพยายามที่จะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมานะครับล่าสุดเนี่ยคือมีการประชุมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ประชุมกันที่แม่สอดนะครับโรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ทนะฮะ ก็มีคุณชัชวาลคงอุดมนะครับอดีตก็เป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับ
อืม ครับ
ไปร่วมในการประชุมครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็
อืม
มีการมาดูเรื่องของนโยบายมาดูเรื่องของระเบียบของพรรคการเมืองนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ
ครับครับเนี่ยนะฮะก็มีการมีคนที่เข้าร่วมประชุมสมาชิกพรรคจาก
อืมครับ อืม ครับ
สี่ ภาคนะฮะกว่า สามร้อย คนเนี่ยเข้าร่วมประชุมเพื่อคัดเลือกคณะกรรมการพรรคชุดใหม่นะฮะแล้วก็มีการทบทวนนโยบายรวมถึงข้อบังคับต่างๆนะครับคุณเฉลียว
อืมครับ อืม ครับ ที่สำคัญคือมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคด้วยนะครับคนที่ได้รับการเลือกเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคคือคุณเสกสรรหอมรักนะครับนี่มาเป็นหัวหน้าพรรคการเมือง
คือ อืมอืม ครับ